นั่งตั้งตัวตรงๆเดี๋ยวหัวปักไปข้างหน้าเดี๋ยวก็ล้ม ยืดหลังขึ้น เวลานั่ง นั่งตัวตั้งตัวให้ตรงดำรงสติให้ตั้งมั่น ใช้ขาขวาทับขาซ้ายมือขวาทับมือซ้ายตั้งกายให้ตรง ทีนี้พอเอาหัวปักไปข้างหน้าแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวก็เอาคางทำหมอนทัน พอคางทำหมอนก็นั่งโกนคอคอก หลวงตาอะไร ที่ไม่นอนมา 20-30 ปี ไม่นอนอยู่แต่เอาคางทำหมอนนะโกนคอคอกอยู่นั่น นั่งอัดตัวเองเข้ามุม ห้องเอาผ้าจีวรคลุมหัว กลายเป็นผีหัวกุด โกนคอ คอกอยู่นั่น โอ้ยคุยว่ามาเฝ้าหลวงปู่หลุย อาตมานี่ไม่นอนมา 20-30 ปีแล้วเนี่ยโอ้ยสบายมาเฝ้าหลวงปู่หลุย พอสุดท้ายมาตอนเช้ายังคุย เอาแล้วเมื่อคืนนี้หลวงปู่เข้าห้องน้ำกี่ครั้งถาม ตอบไม่ได้ เอาแล้วทำไมต้องจามกลางคืน กลางคืนจามนะดูเลยเป็นอะไรถึงจาม อันนี้ยังไง หางม้านี่ก้อย หางม้าไล่ไฟไล่ยุงของหลวงปู่หลุย เราก็จับหางม้าแหย่จมูก จามชิบหาย เรา รำคาญ คุยว่าไม่นอนไม่นอนแล้วแต่หลับ นั่งอัดเข้ามุมห้องโรงพยาบาลแพทย์ปัญญา เอาหมอนใส่ของข้างนี้แล้วก็ อัดตัวเองเข้ากับมุมห้อง โกนคอ คอกอยู่ตั้งแต่ยังไม่3 ทุ่ม พอสุดท้ายมาแล้วก็ไอตอนตี 1มั้งหลวงปู่เข้าห้องน้ำครั้งที่3ครั้งที่4ครั้งที่3เราเลยหางม้าแหย่จมูกซะเลย จามชิบหายเลย พอตอนเช้าตอนโยมเขาใส่บาตรอยู่คุยเมื่อคืนนี้อาตมาเฝ้าหลวงปู่ตลอดคืนเลย พอว่าเฝ้าตลอดคืนเราเลยถามว่าอ้าวหลวงปู่เข้าห้องน้ำกี่หนเมื่อคืนนี้ ไม่ใช่นอนหลับเฝ้าเลย แล้วเมื่อคืนนี้ทำไมต้องจาม ไม่ใช่โดนหางม้าเลย ไม่ล้างบาตรเลยฉันเสร็จแล้วไปเลยหนีเลย ไม่ล้างบาตรล้างเบิด หอบบาตรหนีเลยหน้าแดงนั่น คุยนะคุยนะว่าเป็นผู้ภาวนา เวลาคุย ฉะนั้นวิธีการปฏิบัติมันจะต้องตั้งสติของตัวเองให้ดี ขบวนการมันต้องพยายามทำตามขบวนการของมัน ขบวนการเป็นยังไง วิธีการเป็นยังไง วิธีการเป็นแบบไหนแบบนี้เราก็พยายามทำตามวิธีการของมัน อย่าส่งจิตออกไปข้างนอก ทำยังไงที่เขาเรียกว่าส่งจิตออกไปข้างนอก มีสติสัมปชัญญะควบคุมตัวเองอยู่ เป็นยังไง รอบรู้ในสรรพสิ่งทั้งหลายอยู่รอบรู้ในสติปัญญา ปัญญารอบรู้ในสติสติรอบรู้ในปัญญาเป็นยังไง เนี่ยเวลาภัยพิบัติมันเกิดอยู่อย่างนี้ ต้องเตรียมตัวให้ดีนะไม่ดีก็ตายทิ้งเปล่าๆตายก็ตายอยู่ก็อยู่ โลคาพยาธิมันไม่ได้ไว้หน้าใคร มันไม่ได้บอกว่าเจ้าเป็นพระเป็นเณรเป็นเถรเป็นชี เป็นผู้ประพฤติปฏิบัติ มันขึ้นอยู่กับว่าอายุไขของแต่ละคนที่มีมาแตกต่างกันต่างหาก วันเวลาได้มาเหมือนกันได้มาเท่ากันปีหนึ่ง365วันเหมือนกัน อาทิตย์หนึ่งก็7วันเดือนหนึ่งก็31วัน30วัน31วันเหมือนกัน ได้มาเท่ากันทั้งหมดเวลา แต่การทำงานมัน ใครจะทำงานได้ดีกว่ากัน คนที่มีความสามารถทางใจมากกว่ากัน สามารถที่จะทำลายสังโยชน์ได้ ความสามารถที่จะปิดอบายภูมิได้ นั่นคือความสามารถอันประเสริฐสุด ถ้าเรามีความสามารถอันประเสริฐสุดนั้นนั่นเขาว่าเป็นคนดี ถ้ายังปิดอบายภูมิไม่ได้ ยังไม่ใช่คนดี ดียังไม่จริง คนดีจริงต้องปิดอบายภูมิได้ ต้องข้ามวัฏฏะได้ถึงว่าคนดีจริง นอกจากนั้นเป็นคนปลอมทั้งหมด ถึงแม้เรามีเพศเป็นสมณะมีเพศเป็นนักบวชนักพจน์เป็นผู้ปฏิบัติอะไรก็ตาม แต่ยังดีไม่จริง เราจะเป็นฤาษีชีไพร เป็นอะไรก็ตาม เครื่องหมายของการบวช ไม่ได้อยู่ที่ผ้า เครื่องหมายของการบวชไม่ได้อยู่ที่โกนหัวโกนคิ้ว การนุ่งห่มใครนุ่งห่มได้หมด ฉะนั้นวิธีการคิด ในภาคปฏิบัติ ใครเดินจงกรมได้นานกว่ากันใครนั่งสมาธิได้มากกว่ากันใครพิจารณากายได้มากกว่ากัน ใครทำลายสังโยชน์ได้ เร็วกว่ากัน นั่นคือตัวปัญหา สังโยชน์คือเชือกผูกรัดลึงจิตใจให้ติดอยู่ในภพ เราจะต้องตัดสังโยชน์อันนี้ออกไปด้วยสักกายทิฏฐิ เราจะตัดด้วยสติปัญญาศรัทธาความเพียรอันชอบ ถึงจะเป็นไปได้ ถ้านั้นมันก็เป็นไปไม่ได้ มันก็ตุปัตตุเป๋อยู่นี่ ขึ้นขึ้นลงลงใครจะแนะนำก็ไม่ได้ นอกจากตัวเองจะแนะนำตัวเอง คนอื่นก็เพียงแต่บอกแนวทางเท่านั้นใครจะเดินหรือไม่เดิน ถ้าเราไม่เดินก็คือไปไหนไม่ได้ ถ้าเราเดินเราก็ไปได้ เหมือนกับเราเดินทาง เราเดินทางมันจะไกลหรือจะใกล้ก็ตามเป้าหมายของเราอยู่ที่ไหน เมื่อเราเดินทางก็ให้ถึงเป้าหมายของเราเท่านั้น ฉะนั้นวิธีการปฏิบัติ วิธีการทำงาน เราทำยังไงที่เรียกว่างานเราทำยังไงที่เรียกว่าไม่ใช่งาน งานที่เป็นเครื่องอยู่ของกายเป็นยังไง งานที่เป็นเครื่องอยู่ของใจเป็นยังไง เราทำได้หรืองานของกายเนี่ยเราทำไปเสร็จหมดหรือยัง เราเห็นกายนี้เป็นธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ อากาศธาตุวิญญาณธาตุ มันเป็นเราหรือไม่ใช่เรา ถ้าเราเห็นกายนี่เป็นสภาพเดิมของ ดินน้ำลมไฟ มันก็วางมันลงไปได้ ทุกวันนี้มันวางลงไปได้ไหมกายเมื่อวางกายไม่ได้ ไม่ต้องไปถาม การปิดอบายภูมิไม่ได้แน่นอน ถ้าเราวางกายลงไปไม่ได้ ถ้าเราวางกายลงไปได้เราปิดอบายภูมิได้แน่นอน เพราะ เราทำลายสังโยชน์ลงไปได้ ด้วยอสุภกรรมฐาน เราเห็นตามความเป็นจริงของธาตุทั้งสี่ เราเห็นตามความเป็นจริงที่เป็นอสุภกรรมฐาน ร่างกายของเรา เราจะดูเป็นอสุภะก็ได้เราจะดูเป็นธาตุก็ได้ เราจะดูเป็นแบบไหนก็ได้ เราจะต้องทำงานของเราให้เห็นตามความเป็นจริง ถ้าเราเห็นตามความเป็นจริงได้ก็นั่น ถ้าเรายังเห็นตามความเป็นจริงไม่ได้ ก็คือปิดอบายภูมิไม่ได้ จะมาพูดว่าเป็นนักบวชนักพจน์บวชมาแล้ว100 ปี200 ปีก็ตามเปล่าประโยชน์ คนบวชวันนี้ตายวันนี้ก็ มีประโยชน์ เพราะเขาทำลาย ตัวสังโยชน์ลงไปได้ ฉะนั้นวิธีการคิด วิธีการปฏิบัติวิธีการที่เราจะต้องมาเข้มข้นกับตัวเอง ฤดูหนาวนี่เป็นฤดูหนึ่งที่ทำความเพียรได้นาน เพราะเหงื่อมันไม่ออก แต่พอฤดูร้อนพอเหงื่อออกแล้วเราทำให้มันข้ามเหงื่อออกแล้วก็เย็นสบาย แต่ตอนก่อนเหงื่อจะออกมันจะหงุดหงิดหน่อย ฤดูร้อน ฤดูหนาวนี้ก็เป็นฤดูที่สบายอีกฤดูหนึ่ง แมลงก็มีน้อยฤดูหนาว ยุงเยิงก็ไม่ค่อยมี ฉะนั้นวิธีการปฏิบัติเราต้องทำงานให้มาก เหมือนกับเราข้ามน้ำเราว่ายน้ำ เราต้องว่ายขึ้นเหนือเพื่อเหนือตกใต้ พอเราข้ามได้แล้วบัดนี้เราก็ลอยคอไปหาท่าที่เราจะข้าม แต่ถ้าเราไม่ได้เผื่อทางเหนือไว้บัดนี้ มัน ลงใต้ไปแล้วบัดนี้ตลิ่งมันชันขึ้นไม่ได้ วิธีคิด โอ้ยสมัยก่อนน้ำหลากน้ำเหลือกเป็นเรื่องความสนุกสนานพวกเราเล่นน้ำ มีสารพัดกระโดดน้ำกระโดดน้ำ ว่ายน้ำ น้ำหลากไม่มีหรอกคนตายอย่างทุกวันนี้ ทั้งอำเภอก็ไม่ได้ข่าวว่ามีคนตาย คนเขาอยู่กับน้ำเขาลอยน้ำได้เขาเล่นน้ำได้ เล่นน้ำตั้งแต่หัดเดินได้ลงน้ำ วันนี้โรคระบาดมันกลับมาใหม่อีก เขาบอกว่าทางกระทรวงสาธารณสุขเขาบอกว่าหลังจาก ปีใหม่ไประหว่างอาทิตย์แรกกับอาทิตย์ที่สอง มันจะขึ้น แล้วพอหลังจากอาทิตย์ที่สองไปแล้ววันนี้มันก็จะค่อยลง แต่พวกเราถ้าไม่ไปเกี่ยวข้องกับพวกคนต่างประเทศมันก็ไม่มีอะไรหรอก พวกคนที่ไปเกี่ยวข้องกับคนต่างประเทศนะ ดังเหมือนกันไปหลวงตาเลิกกัน